พุทธธรรมสังฆปูเชมิวันนี้วันอะไร
วันอังคารค่ะ
วันอังคารแปดจบนะจ๊ะ
ค่ะ
ตาม ตามวันนะจ๊ะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเทรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัมภโส พุทธธรรมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเทรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัมภโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเทรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัมภโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเทรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรม
สังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเทรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัมภโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสีวรีจมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัมปโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต มิทาตุโยอหังวันทามิสัมภโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ อ้าวแผ่เมตตา
เมตตานั่น
นักเล่านะจ๊ะ
กระด้าวกระด้าว
เดี๋ยวจิบน้ำก่อน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อะหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโคโหมิปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิปราศจากเวรอัพยาปโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนิโคโหมิปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิจงความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ชะลาธัมโมมหิชะลังอนัตติโต เรามีความแก่ชราเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ชราไปไม่ได้ พยาธิธรรมโมมหิพยาธิอเนติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธรรมโมมหิมรณะอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมเปเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว คงมีแก่เราความเป็นต่างๆและความพลัดพรากจากสัตว์และสังขารและความพลัดพรากจากของที่น่ารักของชอบของเราทั้งหลาย กัมมัสสโกโหมิ เรามีกรรมเป็นกรรมของตัว กัมมทายาโท เรามีกรรมเป็นผู้นำมามอบให้ กัมมโยนิ เรามีกรรมเป็นผู้นำไปเกิด กัมมพันธุ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์และพวกพ้อง กัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นเครื่องยุยงเป็นเครื่องระลึก ยังกัมมังกรัสสามิกัลยาณังวาปาปะกังวา เราจะทำกรรมใดๆไว้จะเป็นกรรมงามกรรมดีที่เป็นกุศล หรือว่าเป็นกรรมชั่วกรรมลามกที่เป็นบาป ตัสสะทายาโทภาวิสามิ เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น
ไป
ทุ
จบแล้ว
จบแล้วบ่
จบแล้ว
อันนี้ผมผมตอนผมเคยทองนะผมไม่ได้ทองสีเดีย ผมสิทองเง่าไปเล่นละแปดเท่าเดียว นี่นี่นะอะไรนะ
มันน่าจะว่า
สัพเพหิเปหิมานาเปหินานาภโววินาภโวนี่ นี่แหละ เรามีกันเป็น กัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณง
สรนัง
สรโน สรโนยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปะปะกังวัตสัทธายาธาภวิสามิ
คาถาในว่าที่ค่อยยังไม่พาพวกเจ้าสวดวันนี้ หมดยัง
หมดแล้ว
พระอาจารย์จะหมดเล่มเลยใช่ไหม
ของผมของผมเขาจะ
พระฮะพระอาจารย์พอแล้วนะพระอาจารย์
อันนี้เขาจะ
วันหลังมั่งก็ได้
ชลาธัมโมมหิชลังทิงอนติโต
ธัมโมมหิบ่
ธัมโมมหิ
พอพอบุญสวดเขาบนชลาธัมโมมหิชลังอนาติโต
มันถ้าเป็นภาษาบาลีแล้วมันจะเป็นธัมโมมหิ ครับชลาธัมโมมหิชลังทิงอนติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้
พระอาจารย์
พระยาที่ทำ
ขออนุญาตพี่ชี
พระยังทิ้งอนัตโต
ขออนุญาตพี่ชี
เอาไปดิโอ้ยอย่าอั้นนะ ขี่แจกกลางวงไม่ได้นะคะ
ไม่ไหวแล้ว
แล้ว
ไม่ไหว